สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยนะ วันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลน่าดูอย่างทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติเวลส์ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติอิตาลีนะคุณผู้ชม บอกเลยว่านักเตะทุกคนในวันนี้นี่พร้อมและก็ฟิตสมบูรณ์มากๆ ไม่มีปัญหาตัวเจ็บตัวแบนเลยล่ะ น่าจะมาพร้อมกับชุดที่ดีที่สุดนะวันนี้บอกเลยว่า3แต้มอยู่แค่เอื้อม มากันต่อที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติเวลส์นะคุณผู้ชม 2-3 นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดี ผลงานก็ไม่ค่อยเข้าตายงเลยไหนจะเรื่องฟอร์มแล้วก็เรื่อง skill ของตัวนักเตะอีก บอกเลยถ้าเกมนี้จะเน้น3แต้มยงว่ายากไปนิดนึง เกมนี่แหละยงว่านะอิตาลียันอยู่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคน วันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะ และผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลย ใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย 888 บาทยงจัดให้ มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะ สนใจนี่ก็ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคน มีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะ แอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด